โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ผม Wan Magic นะครับ เอ่อ ตอนนี้ผมเปิดร้านแล้วนะครับ ร้านใน Facebook Page นะครับ เข้าไปดูได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจจะเรียนมายากลนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างเหมือนกันนะครับ เอ่อ อันนี้ไม่ฟรีนะครับ มีค่าเรียนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวยังไงลอง inbox มาคุยกับผมก่อนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดมากมันจะเสียเวลา เรามาดูมายากลกันเลย ก็ตามชื่อคลิปนะครับ ทำนายไพ่ใบที่คนดูเลือกภายใน ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง วินะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมให้ดูก่อนก่อนอื่น เป็นไพ่ธรรมดาแน่นอน เดี๋ยวเปิดให้ดูทุกใบเลย อาจจะหาว่าเรียงมาหรือเปล่า ไม่ได้เรียงนะครับ ไพ่คล้ายกันทุกใบจริงๆ โอเค ผมจะตัดกองมาอย่างนี้ ผมจะกรีดไพ่อย่างนี้ครับ พอใจใบไหนถ้าบอกว่าหยุดนะครับ เริ่มยังครับ เริ่มเลยนะครับ ไปอย่างนี้เร็วๆเลยนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม หยุด โอเค ใบนี้นะครับ โอเค ยกไปเลย ผมจะไม่แตะต้องไพ่ นี่เป็นใบที่คุณบอกให้ผมหยุดใช่ไหมครับ ผมสามารถรู้ได้เลยว่าไพ่ใบนี้คือ เอ่อ สองโพธิ์ดำ โอเค อาจจะยังงงกันอยู่นะครับ เอาใหม่ได้ครับ จะให้ดูแน่ๆเลยนะครับว่าไพ่ทุกใบมันคล้ายกันจริงๆ เดี๋ยวจะหาว่าผมเรียงไพ่เอาไว้นะครับ จะตัดกล้องมาเหมือนเดิมเลยนะครับ จะกรีดเร็วๆอย่างนี้ อีกรอบหนึ่ง พอใจตรงไหนให้บอกหยุดนะครับ เอาเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม หยุด โอเค เอาใบนี้ไป โอเค ผมสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าไพ่ที่คุณเลือกเนี่ยคือแปดโพธิ์ดำนะครับ เรามาเปิดกันเลยว่าใช่หรือเปล่า โอ้ แปดโพธิ์ดำจริงๆ สุดยอดไหมครับมายากลนี้ทำนายไพ่ ก็ถ้าใครอยากให้ผมสอนนะครับ คลิปนี้นี่ผมขอให้ยอด Subscribe ถึง หนึ่งร้อย เอ้ย ไม่ถึงหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับ ร้อยห้าสิบ ผมจะสอนคลิปนี้เลยนะครับ ฟรีไม่